เอาวันนี้นะฮะรายการรอยลายไก่ชนนะครับก็มีโอกาสมาทำเรื่องราวของการดูไข่ไก่
เรามาส่องดูในฟองไข่นะ
ครับผม
มาดูว่า ไข่ไก่ชนเนี่ยมันจะมี ทั้งหมด3ระบบ
ครับผม
นะอย่างแรกคือไข่เชื้อเป็น อย่างที่2คือไข่เชื้อตายอย่างที่3คือไข่ลม
ไข่ลม
นะอย่างแรกคือไข่เชื้อเป็นคือไข่ที่สมบูรณ์ที่สุดพร้อมออกจะเป็นลูกไก่
ครับผม
เมื่อพ่อพันธุ์ผสมกับแม่พันธุ์ปล่อยน้ำเชื้อไปเกิดปฏิสนธิกันในรังไข่ของเพศเมียแม่พันธุ์
ครับผม
ก็ออกมาเป็นไข่
อันนี้ครบวงจร
ครบวงจรพอเชื้อสมบูรณ์ปุ๊บไข่ก็พร้อมในอุณหภูมิที่เหมาะสม
ครบระบบ ครับผม
ไข่ก็จะพร้อมมาเป็นตัวลูกไก่ นี่คือเชื้อเป็น
เชื้อเป็น
เชื้อตายได้รับเชื้อเหมือนกับเชื้อเป็นนั่นแหละพ่อพันธุ์ผสมเหมือนกันปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในแม่พันธุ์แล้วก็เกิดปฏิสนธิกัน
ครับผม
มีเชื้อตอนแรกมีเชื้อดีแต่ว่าเมื่อเข้าตู้ฟักไปปุ๊บ
มันไม่ติด
มันติดแต่ว่าสภาพมันไม่สมบูรณ์
ครับ
นะเชื้ออาจจะไม่แข็งแรงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นเชื้อตาย
ครับผม
นะอย่างที่3คือ พ่อพันธุ์ไม่ได้ผสมกับแม่พันธุ์เลยถูกไหม
จะเป็นไข่ลม
เขาเรียกไข่ลมนะ 3ระบบ
เป็นไข่ลมฮะ ครับผม
นะจะเป็น3ระบบฉะนั้นก็มีเดี๋ยวให้ดูไข่เชื้อเป็น ลักษณะเป็นอย่างไร
วิธีการสังเกต
วิธีการดูนะเชื้อตายเป็นอย่างไรไข่ลมเป็นอย่างไร
ครับผม ครับผม
นะ3อย่าง นะ
เดี๋ยว
คือตรงนี้ก็เป็นข้อมูลค่อนข้าง ประสบการณ์โดยตรงเลย
นี่ประสบการณ์นะครับ
ข้อมูลค่อนข้างเชิงนิดนึงบางคนก็
กี่ปีแล้วฮะกี่ปีแล้วหมอ
18
18 ปี
นะไข่
เดี๋ยวผมเอาดูขอดูแบบแรกเลยครับชัดๆเลย
ไม่มีเชื้อ
แบบแรกคือ
ไข่ลม
เอาดูให้เดี๋ยวให้ดู
แบบที่ 3
อันดับ 3ก่อน
ครับผม
นะ
ประเภทของไข่ลม
นี่ไข่ลมคือพ่อแม่พันธุ์ไม่ได้ผสมกันเลย
ไม่ได้ผสมเลย
พ่อแม่พันธุ์ไม่ได้ผสมกัน
นะ ไม่ได้ผสมกันเลยนะ
จ้า
อันนี้ก็เหมือนไข่ที่บริโภคทั่วไป
ใช่เหมือนไข่ซื้อเซเว่นมากินเลยนะลักษณะเป็นอย่างนี้ดูยังไงอ้าวกล้องจับมาไข่เห็นไหมแสงจะส่งถึงก้นเลย
ทั่วไป
เห็นไหมแสงทะลุผ่านถึงก้นเลยไม่มีอะไรว่างเปล่า
ครับ
ใช่ไหมแต่มันคล้ายๆกับเชื้อตายนะคล้ายโปร่งใสคล้ายๆแสงจะทะลุถึงนี่เลยแต่ดูให้ดีนะมันคล้ายๆกับเชื้อตายเหมือนกัน
โปร่งใส ครับผม โอ้โห
คล้ายๆกันนะ
ต้องประสบการณ์ล้วนๆ
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันนะดูเดี๋ยวให้ดูอันสองนะเชื้อเดี๋ยวดูเชื้อตายก่อน
นี่เจอ นี่เชื้อตายนะฮะเชื้อตาย
เชื้อตายมีเงามันคล้ายไข่ลมเหมือนกันนะ
แต่มีเงาขอบ
แต่จะมีจุดสังเกตนิดนึงมีเงาเป็นขอบ
อ๋อมันจะมีเงาหนาๆนะครับ
เป็นขอบไหมเห็นมันจะมีเงาเนี่ยครับมีเงานะ
คือไม่ใสปิ้ง
คล้ายๆกับไข่ลมเลยแต่อันนี้ไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูอีกแบบที่ว่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกนี่คืออย่างนะเดี๋ยวเชื้อตายอีกแบบหนึ่ง อันนี้เชื้อตายเนี่ยดูง่ายเป็นเงาเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเงาเห็นเลยเห็นไหมครับ
ครับผมยังนอน มันจะมีเงา
เมื่อกี้ไข่ลมไม่มีเงานะถูกไหม
มันจะใสไปเลยแต่นี้แบบเชื้อตายก็
นะ
มันติดแต่ว่า
ใช่
ไม่สมบูรณ์
แล้วเราเคยสังเกตไหมไข่ไก่ชนเนี่ยบางคนว่า ตัวผู้ตัวเมียไข่แหลมหัวแหลมท้ายฟองยาวๆจะเป็นตัวผู้
ครับผม
แล้วกลมๆสั้นๆจะเป็นเพศเมียแต่ที่ไหนได้ครับตามหลักตามธรรมชาติไข่ไม่เหมือนอย่างที่เราคาดการณ์นี่ไข่เป็นทรงอย่างนี้ตลอด
ครับผม
ป้านหัวป้านท้ายถ้าถามว่าตัวผู้ตัวเมียล่ะฮะหมอ
ดูออกไหมครับหมอ
ถ้าหัวท้ายเท่ากันจะเป็นตัวผู้
ก็แหลมหัว
หัวท้ายเท่ากันเป็นตัวผู้นี
เอากันจะเป็นแหลมหัวแหลมท้าย
แล้วก็กลม
่ กลมนี่
อัน
หมอยิบไปเลยนี่ประมาณนี้ไหมฮะ
นี้ก็ตัวผู้
นี่ตัวผู้โอ้โห
นี่นะเท่า
รู้ตั้งแต่ยังเป็นไข่อ่ะ
ทรงคล้ายๆกัน
อันนี้คือตัวเมีย มันจะแหลมแถบเดียว
อ๋อมันจะมนแหลมด้านเดียว
แล้วไข่ส่วนมากก็จะเป็นงี้ด้วยมุมกับแหลมแบบนี้ด้วยส่วนมาก
ใช่
ไข่ส่วนมากอันนั้นตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้ถูกไหม
ตัวเมียเยอะกว่า
ไข่ธรรมชาติแต่ของพ่อพันธุ์ผสมแม่พันธุ์ออกมาตัวผู้จะน้อยกว่าตัวเมีย
โอ้ถ้าไข่เพาะได้ตัวผู้เยอะก็ดี
ส่วนมากตัวเมียจะเยอะ
เนี่ยเมียชัดเลย
ใช่
นี่เมียชัดเลยนะฮะ
เมียชัดเลย
เมียชัด แล้วไข่ออกทางไหนไข่จะเจาะออกทางแนวป้านนะครับธรรมชาติ
ครับผม
ช่วงบน
ไข่จะมี เอาหัวป้านใหญ่นะแหลมเล็กเห็นไหม
ออกตรงนี้
ใหญ่กับเล็ก ธรรมชาติของไก่ชนจะออกด้านป้านทุกตัวตามธรรมชาติเขาจะไม่ออกด้านแหลมอย่างนี้จะไม่ออก
มันออกยาก
ไม่ออกไม่ใช่ไม่ออก
เขาไม่ออกครับตามธรรมชาติ
เขาไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกไก่ชนจะออกด้านป้าน
สัญชาตญาณเขา
ก็ไข่แดงมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ตามธรรมชาติ
อ๋อครับ
ตามธรรมชาติไม่ออกเด็ดขาดอย่างเงี้ยไม่ออก ต้องออกแนวป้านอย่างเดียวสถานเดียว นะ
ครับผม
แนวแหลมไม่ออกตามธรรมชาติเขาจะเจาะออกเพราะจะเป็นฟองอากาศ นะ
อ๋อมันมีช่องว่างใช่ไหมฮะ
ใช่การวางตู้ฟักก็ต้องเข้าใจนะเอาป้านลงไม่ได้ต้องเอาทางฟางน่ะขึ้น
อย่างนี้ลงก็ไม่ได้ยังไงก็เหมือนเดิม
ป้านฟางขึ้นเอาแหลมขึ้นไม่ออกครับมันจะออกด้านป้านทุกตัวตามธรรมชาติ
วันนี้ผมนี่ทำรายการมาก็ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ใช่ครับนี่ครับบางคนก็ไม่รู้ครับนี่คือประสบการณ์
ก็คือเอาด้านบนหงายขึ้น
ใช่หงายขึ้นครับ
เพราะมันจะเป็นช่องโหว่ใช่ไหมฮะเขาจะออกทางนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่คนเอาใช่ เพราะรู้สังเกตว่ามันจะมีอากาศเยอะฝ่าไหม
ครับผม
เนี่ยนี่อากาศน้อย ทีนี้เมื่อกี้ไข่ลมไปแล้วเชื้อตายไปแล้วทีนี้มาดูไข่เชื้อเป็น ที่สามารถออกเป็นตัวลูกไก่ นะ
ครับ
ได้สมบูรณ์เต็ม 100%
นี่ฮะ
นะ
เห็นชัดเจน
นี่ครับมันจะทึบเห็นไหมครับ นี่
ไปถึงก้นเลย
ไฟไม่ส่งไม่ถึงเห็นไหมนี่กี่วันไข่กี่วัน
วันนี้ได้18 วัน
โอ้
เนี่ยส่งวันที่
ครับ
สองวันนี้
2-3 อาทิตย์เนี่ยชัดเจน
สองวันนี้แหละ
คือตั้งแต่ที่เราสมมติว่าไข่ออกมาแล้ว หรือจะเข้าตู้ฟักหรือให้แม่ฟักเองเนี่ยครับ
เราต้องดูวันเดือนปี
ต้องให้ได้รับการ
กี่วันถึงจะดูสังเกตได้โดยการส่อง
สังเกตได้ง่ายที่สุด
สังเกตง่ายที่ว่ามันจะมีเชื้อแล้ว7 วัน
7 วันนะครับ
7 วัน
มันจะมีเป็นใยแมงมุมเป็นตาแล้ว
อันนั้นจะเป็นเส้นเลือดแล้ว7วันแต่ว่าอย่างนั้นก็ยังดูยากถ้าคนไม่นั่นคือดูง่ายต้องให้เกิน7วันไปแล้วคือ
14 วัน
14 วัน
14 วันเห็นชัดกว่า
14วันเห็นง่ายที่สุดแล้วก็มา18วันแบบนี้จะเห็นง่าย
ครับผมโอ้นี่ไง
นี่มันจะออกแล้วมันดิ้นแล้วเนี่ย
เนี่ยมันเป็นลูกไก่ดิ้นแล้ว18วัน
นี่
เนี่ย
เห็นหัวไหมดิ้น
มันจะออก
เนี่ยคือเป็นตัวลูกไก่นั้นพอถึงระยะเนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันมีลูกไก่ฝังอยู่ไง เห็นไหมเป็นตัวฝังอยู่
มันทึบ
ใช่มันทึบเนี่ยเห็นไหมเขาจะหายใจด้านนี้นะเห็นไหมเนี่ยเป็นโพรงอากาศเห็นไหมไก่เขาจะหายใจตรงนี้ครับ
นี่หัวอยู่ตรงนี้ตาอยู่
เห็นไหมโพรงอากาศเนี่ย
นี่ฮะ
ตรงนี้
เห็นไหม
จะมีหัวด้วยฮะ
โอ้ดูดิทีเนี้ย ไข่เชื้อเป็นน่ะมันมีอีกระบบหนึ่งคือเชื้อสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ว่าเป็นตัวลูกไก่แล้วแต่ไม่ออกจากไข่นะการฟักอาจจะผิดปกติในเรื่องของระบบการฟักอุณหภูมิไม่ดีหรือว่าแม่ไก่ฟักไม่ดี
ครับผม ครับผม
นะอาจจะเป็นเกิดระบบของ ไก่ตายโคม
ไก่ตายโคม
เขาเรียกตายโคมเป็นลูกไก่แล้วแต่เขาเรียกตายโคม
ครับโครงไม่ยอมออก
ตายโคม แล้วก็ชาวบ้านเขาเรียกครับโคง
อ๋อไม่ยอมออกครับโพงครับโพง
วิชาการอาจจะเรียกตายโคมชาวบ้านเรียกครับโคมครับโคมคือเป็นตัวแล้วเชื้อเป็นนี่แหละ
เป็น ทุกอย่างแล้วแต่ไม่สมบูรณ์คือจากการฟัก
ใช่ปฏิสนธิคือสุดท้ายคือมันไม่ออกจากไข่เป็นตัวมาแล้วสมบูรณ์เป็นลูกไก่แต่ไม่ออกจากไข่เดี๋ยวจะให้ดูว่า
ตายก่อน
ครับโครงเป็นยังไงนะ
อย่างนี้ประเภทอะไรครับ เฮียจุ้ยครับ
คือเพศอย่างนี้แยกประเด็นจาก เชื้อเป็น
เชื้อเป็น
เชื้อเป็นเมื่อกี้ดูไปแล้วนี่เชื้อเป็นอีกกรณีคือ
ครับนี่ให้
เชื้อเป็นสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ว่าอาจจะเกิด ระบบการฟักอุณหภูมิไม่ดีหรือแม่พันธุ์ฟักไม่ดี
ครับเขาไม่ออก
ไม่ออกครับเป็นตัวแล้วแต่ไม่ออกจากไข่ นี่จะเป็นเขาเรียกภาษาวิชาการเรียกตายโคมชาวบ้านก็อาจจะบอกครับโคงครับโคงนี่ครับคือแบบนี้ครับโคง
อ๋อ ถ้าเป็นแบบคนก็เหมือนเป็นแท้งเนาะแท้งภายในอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
น่าจะ
ตายทั้ง
ตาย
ใช่ใช่
กลม
ท้องกลมอะไรเงี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้เลยเนี่ยไม่ออกแต่ถาม
อันนี้ก็ถือว่าก็ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ตายนี่ครับมันตาย
ไม่ได้
ไม่มีวิธีการช่วยอะไรได้เลย
มันเนี่ย ไม่ได้คืออีกกรณีคือมันออกนะครับออกเหมือนกันแต่ว่าไก่จะพิการนิ้วขาหงิกนิ้วไม่แข็งแรง
ไม่มี เขาไม่แข็งแรง
รอดก็มีแต่ว่าไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ไม่แข็งแรงไม่สมนิ้วขาหงิกงอมั่งอะไรเงี้ยไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขาอาจจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับผม นี่ประสบการณ์ล้วนๆเลย
นี่คือเชื้อเป็น เหมือนกันแต่นี่อีกกรณีนึงเป็นมีเป็นตัวไหมถ้าเชื้อตายไม่เป็นตัวเลย
ครับผม มีตัว
ไม่ออกเป็นตัวนี่สร้างมันสร้างเป็นตัวหมดแล้ว แต่ว่า เห็นไหมจะเป็นงี้
คือ อะไรอ่ะเขาก็ไม่ฟักอ่ะ
ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
ดันออกไม่ได้
ระบบมันอาจจะไม่แข็งแรงข้างในนะ
ร่างกายไม่ดี
ครับผม
เขาไม่มีแรงที่จะเจาะ
ก็ คือมาอาจจะเรื่องของการที่เรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมฮะ
ใช่อุณหภูมิด้วย
อุณหภูมิ
อุณหภูมิก็
โดยมาก100 ฟองจะมีสัก4 ฟอง
ที่จะเกิด
ว่า คือที่หมอพูดเนี่ย100 ฟองมี4 ฟองคือต้องระบบพันธุกรรม ระบบดูแลพ่อแม่พันธุ์พ่อสมบูรณ์แม่สมบูรณ์นะ
อ๋อต้องไล่กลับไปตั้งแต่ต้นด้วยใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เรื่องอาหารการกินการบำรุงพ่อแม่พันธุ์เกี่ยวกับสายพันธุ์ด้วยอะไรทุกอย่างเลย
ครับผม
อ้วนนะอ้วนจ้ะ
เห็นไหมสมบูรณ์
สมบูรณ์เลยปึ๊กเลย
บุ๊ก
แล้วนี่เอาออกมาแล้วเดี๋ยวให้ดูด้วยว่าทำไมเชิงลึกเหมือนกัน
เสียดายเนาะ
ทำไมลูกไก่ออกจากไข่ปุ๊บทำไม7 วันหรือ2 อาทิตย์ไม่กินอะไรก็ได้ไม่ตายเพราะอะไร
อยู่ได้7 วัน
อยู่ได้7 วันเลยครับโดยไม่กินอะไรเลย
ไม่ต้องกินน้ำกินอาหารเลยไม่ต้องให้กินเลยสามารถอยู่ได้7 วันหรือ2 อาทิตย์เพราะอะไรนี่ให้ดูสดๆเลย
อ่า
เพราะอะไรเอาขอกระดาษ
เอากระดาษทิชชู่มาหน่อย
มาลองหน่อย เดี๋ยวนะให้ดูพอดีเลยมีตัวอย่างเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูแหกให้ดูเลย
ครับผม
นะ มันสามารถอยู่ได้อาทิตย์2 อาทิตย์โดยไม่ต้องกินอะไรเลย
นั่นแหละตรงนั้นแหละมองนี่มามองตรงนี้เลยมองตรงนี้
ไม่ต้องกินอะไรเลย
ที่เขาอยู่ได้นะฮะ
เนี่ยตรงนี้แทงตรงนี้ เพราะอะไรครับมันมีไข่แดงหมอไข่แดงในช่องท้องเนี่ยเดี๋ยวฉีกให้ดู
จ่อเลยนะ
เจาะเลยนะไม่มีได้ดูแล้วโอกาสพอดีวันนี้ 21 22
ครับผม
เพราะหนูจะไม่
ไข่ออกพอดีโชคดีมากๆที่มาถ่ายวันนี้
เพราะ หนูจะไม่ทำให้ใครดู
นี่ ไข่แดงเห็นไหมครับมันอยู่ใต้ท้องมัน
อ๋อเขาอยู่ข้างในเขา
นี่ไข่แดงเห็นไหม
อ๋อไข่แดงมันจะอยู่ในตัว
เห็นไหมใช่เนี่ย
ก็เป็นอาหารสำรองเขา
ใช่ อาหารเขา อาหารของลูกไก่เขาโดยที่เขาไม่ต้องกินละจนไข่แดงเนื้อหมดเขาจะหิว
อ๋อ
เวลาเนี้ยเราอ่ะเขาออกจากไข่ปุ๊บถึงเราจะเอาอาหารเอาน้ำให้เขาเขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะว่าเขามีอาหารสำรองอยู่ในช่องท้องเขานี่คือไข่แดง
ครับผม นี่คือธรรมชาติของตัวไก่ลูกเจี๊ยบ
นี่คือธรรมชาติของไก่
ครับผม7 วัน หลังจากฟักแล้ว
เห็นไหม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมีไข่เนี่ยไข่แดงเห็นไหมนึกถึงไข่แดงอ่ะมันมาพอเป็นตัวปุ๊บไข่แดงก็ไปอยู่ในช่องท้องหดไปในท้องเพื่อเป็นอาหารสำรอง
อ๋อบางทีอยู่นี้ เพราะ เพื่อเป็นอาหารสำรอง
ใช่
พอเมื่อเขาใช้หมดนะเขาถึงจะค่อยกินอาหาร
ใช่เพราะฉะนั้นไก่ลงจากรังใหม่ๆอ่ะไม่จำเป็นต้องอาหารเอาน้ำให้กินหรอก
น้ำมันธรรมชาติอ่ะ
เป็นธรรมชาติ
เขาจะไม่กินด้วยเพราะว่าเขาได้รับสารอาหารจากตรงนี้เห็นป่ะฉีกให้ดูเห็นไหม
เขาจะจิบยุบยุบยิบเข้าไป
ปกติก็อยู่บนรังกับแม่ฝ่าใบอื่นจะออกมา
เห็นไหมคุณน้อยเห็นไหมไข่แดงอยู่เห็นไหมไข่แดงเห็นไหม
ก็ไม่ต้องกินอยู่แล้ว
อ่า
พอดีวันนี้จังหวะพอดีว่าวันนี้ไข่มันได้จังหวะว่า21 22 วันวันนี้ลงพอดีเลย
โอ้โหได้ความรู้มากมายเลยฮะ
พอดีมาแล้วได้จังหวะด้วย
วันนี้มาตรง
รู
ตรง้พอดี
เรื่องของการดูไข่ไก่นะฮะ รู้เรื่องของเนี่ยอีกประเภท
ใช่
อาหาร
หนึ่ง
เนี่ยเพราะปกติเนี่ยมาถ่ายปุ๊บมาบอกเอ้ยขอดูไม่มีเพราะ
ของไข่ไก่
แล้วก็ได้ความรู้เรื่องของว่าการดูแลรักษาตั้งแต่แรกเกิด
ว่าเรา ใช่
ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วก็อยู่ได้7 วันเขาอยู่โดยที่ไม่กินอะไรเลยเพราะเหตุสาเหตุนี่ครับ
จ้า
นี่ใช่ครับ
และเป็นจังหวะดีที่วันนี้รายการได้มาถ่ายทำด้วย
พอดีจังหวะพอดีจริงๆครับ
ครับผมที่เรื่องราวคุณผู้ชมก็สามารถที่ เข้าไปสอบถามเรียนรู้ได้ในแฟนเพจของโชคบัญชาฟาร์ม
ครับ
ใช่ไหมฮะอีจุ้ยหรือโทรติดต่อโดยตรง
ครับ
เบอร์อะไรครับอีจุ้ย
อ่า ครับก็พอดีเบอร์นี้ครับพอดีก็ถ้าบางท่านโทรติดยากหรือว่าอะไรขออภัยด้วยเพราะสายผมเบอร์เข้าเยอะมากสายเข้า
0899188599
โอ้โหทำไมถึงคนโทรเข้าเยอะครับอีจุ้ย
เยอะมากวันๆไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แต่ผมสนับสนุนเกษตรกรคนรักหญ้านะ
ครับผม
ไก่ราคามิตรภาพมาก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีจุ้ยและหมอด้วยครับ
ครับ